สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง FC ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปทำการแสดงอยู่พุ้นละครับ กรุงเทพฯ พุ้นละครับ สมุทรปราการนะครับ บางพลีครับ บางพลีสมุทรปราการนะครับ ค่ำคืนนี้ อีหล่าน้อยก็ลงรถตู้มาพี่น้องเอ้ย บาดนี้ย่างมาหลังเวที จักพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นคึดฮอดหลายเนาะ จักเอาหยังมาให้แหน่พี่น้อง เต็มหลังเวทีอยู่นะครับ ถ่ายหลอกถ่ายรูป บาดนี้ก็ขึ้นเช็คซาวด์ตัวพี่น้อง บาดขึ้นเช็คซาวด์นะครับ ก่อนสิเช็คซาวด์เพิ่นก็มานั่งกับแฟนคลับแฟน FC เนาะพี่น้อง มีแต่ผู้เอาเงินเอาของขวัญจักแม่นหยังมาให้พี่น้อง เทิงถ่ายรูปเทิงเซ็นลายเซ็น โอ้ย สอนนำอีหล่านี่แหละครับ เขาว่ากระแสมีจริง คนมีกระแส บ่ได้สร้างนะครับ ไม่ได้สร้างกระแสนะฮะ กระแสมาเอง พี่น้องแฟนคลับแฟน FC มาเองพี่น้อง นี่ล่ะคนดัง ของแท้พี่น้อง ของแท้ต้องจังซี่ กระแสกับความดังมานำกัน กับความสามารถนะฮะ แฟนคลับแฟน FC พ่อๆ แม่ๆ เพิ่นเบิ่งออกพี่น้อง นี่ล่ะคนมีบุญวาสนาพี่น้องเอ้ย ทำบุญมาหลายอีหล่าเบิ่งแหน่ มีแต่คนหุ้มคนหอม มันสร้างบ่ได้เลยครับ แนวหมู่นี้ มันสร้างภาพบ่ได้เลยครับ อันนี้คือของจริง ภาพจริงๆ ภาพแฟนคลับ FC กับตัวจริงๆ ตัวเป็นๆ นะครับ ไม่ได้ บ่แม่นว่าไปจ้างแฟนคลับ FC มา คือผู้แทนมาหาเสียงเด้ หาคนไปร่วมประชุมแหม ชุมนุมแหม มันบ่แม่นจังซั่นเด้พี่น้อง อันนี้บ่ได้จ้างจักบาท มีแต่พ่อแม่เพิ่นเอาเงินมาให้ มันเป็นตาสะออนบ่พี่น้อง เกิดมาผมก็เคยเห็นนี่แหละ คันว่าผู้อื่นดังๆ ก็บ่คือบ่เห็นเป็นจังซี่ คันว่าเพลงได้ 30 ล้านวิว 50 ล้านวิว ก็คือบ่มีคนนั่นมาหุ้มมาหอมจังซี่ซะเด้อ เดี๋ยวนี้ อย่าไปเอายอดวิวมาเปรียบเทียบกับกระแสความดังนะฮะ อย่าไปคิดว่าได้หลายล้านวิวแล้วสิดัง สิมีกระแส บ่แม่นครับ คนละอัน คนละอันเลยครับ นี่น้องอุ๋งอิ๋งมันได้หมื่นวิว แสนวิว ล้านวิวนี่ก็คนหุ้มคนหอมคือเก่าพี่น้อง น้องมีบุญบารมี น้องมีบุญวาสนานะครับ คิดดีทำดีสิ่งดีๆ ตามมา คือน้องเป็นคนคิดดี มีอารมณ์ขัน เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม รู้คุณกตัญญูนะฮะน้องจังได้มาจังซี่ เลียนแบบกันบ่ได้ครับแนวมื้อนี้ บุญภาวาสนาเนี่ยเลียนแบบกันไม่ได้ครับ ครับมาเบิ่งทางพ่อกรรชัยบัดนี้ ก็มีพ่อพ่อแม่แม่ FC เนาะเพิ่นฝากของขวัญฝากเงินฝากคำมาให้อีหล่า เอาให้อีหล่าอ่านสู่ฟังบัดนี้พี่น้อง
อ่านรายนามก่อน เออ
อ่านบ่ออก
โอ้ย
หนังสืออย่างเดียว
หนังสือบ่ได้เขียนล่ะ
อ่านบ่ออก อ่านบ่ออกหรือว่าเจ้าของอันพ่อสถาพร
เป็นน้ำพ่อกรรชัย
เออ
FC ธนา
อ่านมันออกเด้อ
พร 3,000 บาท
เออ
แม่นี้ 300
เออ
พ่อ
จำคำว่าอีกกล้อง
พ่อเฉลา
ให้แม่หน่อยอ่านไป
พ่อเสลา
เออ
เสลา
ใส่
พ่อเสลา
พ่อเสลาเสลา
มันอ่านได้สองอันว่าซั่นน้องว่า
อ่านไปพูด
อ่านเสลาก็ได้อ่านเฉลาก็ได้
เอาพ่อเสลาพ่อเสลาเท่าไหร่
คือความน้อง
พ่อเสลา 500
สั่งรอยยิ้มเนาะพี่น้อง
จันเพญ 500
โอ้ยตัวหนังสือกติดกันว่า
เขียนได้เนี่ย
เป็นน้ำมึงเนี่ยเขียนอ่านบ่ออก
จัน
เพญ 500 แม่อ้อมนาเสียว
แม่ 500 สุริยา 500 อนัน
นั่นแหละครับเป็นไง
500 1,000
เสลา
เด็ก
มันอ่านได้สองอันคือน้องว่า
โมกไม้
เฉลาก็ได้เสลาก็ได้
ดกโมกไม้
500 แม่ติ๊ก 500 88,000 บาท
เออ
โอ้ยไปไหน
แม่
8,800 ลูก
แปด
ใช่หน่อย ใช่หน่อย ลูกเจ้าอ่านได้สองอย่างแม่นอยู่ดอก บ้านนี้ก็มาเบิ่งมียายผู้หนึ่งพี่น้อง เราอธิษฐาน ให้ถือเลขเด้ออีหลางหญิงแม่ถือเลขแน่แม่มาบ่มีเงินแต่ว่าซั่นเราก็อธิษฐานอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งล่ะ โอ้ยเราได้800,000พุ่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งมื้อนี้เราเอาเงินมาให้อีหล่า เราให้เท่าไหร่ 5,000 พุ่นเอาเบิ่งพี่น้อง ป๊าดคนหน้าเวทีก็บักหลาย พุ่นน่ะ แย่งกันเอาเงินให้เด้พี่น้องบ่แม่นหยังเด้ ผู้นี้ก็เด้ผู้นั้นก็เด้ เห็นบ่พ่อใหญ่เมื่อคืนโดดขึ้นเวทีน่ะ ว่ามันสิโดดไปหยังโดดอันเอาทิปไปให้อีหล่านั่นมาเอาหลายว่าซั่น <laughs> พุ่นน่ะให้เส้นไล่เส้นให้ก็พ้องกันพี่น้องเอ้ยเบิ่ง พุ่น เทิงเอาตังเทิงเอาเงินให้ เอานั่งโคตมาดใส่เลยอีหล่ะ นั่งโคตมาดใส่เลย โอ้ยดูเดือดพี่น้องเอ้ย เป็นจังไดนี่ยายผู้นี้ เราอธิษฐานให้ถือเลขแล้วถือเลขน้ำแสนหนึ่งนี่ บ่พอแสนหรอกว่าเท่าใดนี่ล่ะ 7-8 หมื่นนี่เท่าใดแล้วเลยเอาให้อีหล่า 5,000 นั่นเห็นป่ะแล้วเด้แล้ว ยายผู้นี้ล่ะ นั่น โอ้ยแล้วดีใจหลายโอ้ย แล้วอธิษฐานพุ่นเห็นว่า มันเปิดเสียงบ่ได้พี่น้องลิขสิทธิ์บอสโจกำลังร้องเพลงลิขสิทธิ์อยู่เลยได้ปิดเสียง
แม่เราโศกเราหมานครับกับอีหลา
เราเสือคักแล้วเราสอนอีหลาอะไร เราบ่ตายย้อนอีหลาเราว่าโอ้ยเอายาย มีสิ่งลี้ลับอยู่ในร่างกายน้องนี่ล่ะ ปกปักรักษาอยู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคนมีบุญมาเกิด คนมีวาสนา เนาะครับ ตะปางคอน หน่อยนักหน่อยหนาเด้ นักร้องสิเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง ผมเกิดมา ผมก็เคยเห็นนี่ล่ะ คันว่าจินตลาดังๆที่กี้ก็คือบ่เป็นจังซี่ โอ้ย ก็แปลกอยู่แล้วว่า ก็น้องมื้อนี้ก็ได้ sound check check sound เพลงหนึ่งดาวจะลัดฟ้านะฮะ กับอหย่างผู้บ่าวคนแรก แล้วก็มาดาวจะลัดฟ้า โอ้ยตะร้องจบลงเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยคนห้องแซวๆอยู่เบิ่งยายอันนี้ห้องแวดๆอยู่เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ยเนาะ สร้างความสุขพี่น้อง
ขอบคุณทุกแรงเชียร์
กีฬาสร้างความสุขต่อ
นะครับที่ เขา
บ่ได้คิดหาความทุกข์แต่ความทุกข์บ่มีแล้ว
สองมือกับพี่น้องมากขอทมรอบนี้เนาะนะครับมายามพี่ยามน้องขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณมาลัยทุกๆพวงนะครับที่พี่น้องมอบให้ขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณมาลัยหน้าเวทีหน้าเวที
นะฮะสมุทรปราการกทมนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปเด้อมาแรงให้กำลังอกกำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้อนี้ทางบอสโจก็ได้ออกมา โพสต์ความลับแต่ไม่ลับว่าซั่น นะครับ เราก็โพสต์เกี่ยวกับ บ่อยากให้ยูทูบเบอร์ทั้ง ในทั้งนอก เว้าเถียงกัน เรื่องนั้นเรื่องนี้มันสิเฮ็ดให้องค์กรของเราแตกแยกว่าซั่น นะครับ เฮ็ดให้องค์กรของเราแตกแยกเนาะต่างคนต่างเว้า อาจักสิว่าจังไดล่ะพี่น้องบัด ผู้ภายในก็เฮ็ดให้ผู้ภายนอกเห็น เขาเจ้าก็เอามาเว้าอันผู้ภายในบ่เฮ็ด บ่สร้าง บัดนี้เขาเห็นซุมยูทูบข้างนอกก็เอามาเว้าแล้วบัดนี้ เนี่ยมันเป็นจั่งซี้เด้พี่น้อง มันสิมีกลุ่มเอฟซีกลุ่มหนึ่งที่ไปคอยแซะ คอยกระแนะกระแหน เป่าหูแหน่ จั่งซั้นจั่งซี้นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยได้เว้าให้กันบ่สิ้นบ่สุดจักเทื่อนะครับ เอ้า ค่อยแก้กันไปเนาะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีทุกผู้ทุกคนนะครับ ผู้ใดที่ไปเที่ยวสาวน้อยก็ไปเด้อ มื้อแลงเด้อ พี่น้องอยู่ใกล้ๆ แถวบางพลีนะฮะ สมุทรปราการ ก็ไปความสนุกสนานสำหรับคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ